สวัสดีครับ วันนี้ Jack นะครับจะมาขอแนะนำรถอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ ให้ตรงตามความต้องการของทางคุณลูกค้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิสสันอเมร่านะครับ รุ่น อี แอล นะครับผมให้ความคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ กับเจ้าตัวนิสสันอเมร่านะครับ รุ่นนี้พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับผมกับสำหรับคุณลูกค้านะครับ ที่อยากจะจัดสัญญาแบบง่ายๆเลยนะครับผมจัดสัญญากับทางบริษัทกรุงศรีนะฮะ รุ่นนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับผมก็ได้เป็นเจ้าของนิสสันอเมร่านะครับรุ่นนี้รุ่น อี แอล นะครับผมมาพร้อมกับเทคโนโลยีเตือนก่อนการชนนะครับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับผมพร้อมปุ่มสตาร์ทและกุญแจแบบ keyless นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าทางคุณลูกค้านะครับ มีรายรับรวมแล้ว สอง เท่าของค่างวดผ่านเลยนะครับ และถ้าเป็นลูกค้าทางที่รับราชการนะครับผม มีเต็มเอกสารเพียงแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน และใบรับรองเงินเดือนเท่านั้นนะครับ ก็ได้ ใช้กับนิสสันอเมร่ารุ่นนี้ได้เลยนะครับผมขอย้ำกับโปรโมชั่นนะครับผมนิสสันอเมร่ารุ่น อี แอล รุ่นนี้นะครับผมราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ออกรถอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทแต่เดี๋ยวก่อนถ้าทางคุณลูกค้ามีสำเนารถของทางนิสสันนะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมยังไงขอฝากนะครับกับนิสสันชอยละวันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ